ยับหนี้คนยับหนี้
ฮะ
มันกี่ไร่
เอา มันไม่ลูกไปติ
บ่ขึ้นในรูปแม่ยับออกเบิ่ง
เอา
พี่น้องเบิ่งเรื่องนี้เจ้าน่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะคะพี่น้องคะ วันนี้นะคะเราก็ อ่าซื้อของแล้วนะคะเดี๋ยวเปิดไฟในเฮียน
ไม่หรอกแท้
ไฟอย่างออกไปทางไหน
อ่าซื้อของเสร็จนะคะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาติดรูปติดรูปอยู่เอารูปแต่งงานมาติดบ้านเจ้าของพี่น้องค่ะ สิมากอดโมยยัง มันแหงบอกข่อยไปหลายคลิปอันคอยจู้จี้กันอยู่ทั้งบอล
เออเจ้าตัวบอก ถ่ายคลิปเลยเจ้าให้ยัง
มันบล็อกเฟซนี่ลุยปิดการมองเห็นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะปิดสร้างรายได้ไปแล้วช่วงนี้ก็คือลงคลิปฟรีไปประมาณหนึ่งอาทิตย์
งดจุ๊บหมอง
ว่ามันจะได้จุบได้อยู่แต่มือนั้นมันหยอกกันไง มันก็บดีอหย่างมากมายมันตั้งแกล้งข่อยซื้อคนสวยมาถือกันแกล้ง
ก็บ่ได้ถอดผ้าบ่ได้หยังเฮ็ดหยัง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 ยังเม็ดดิ
เดี๋ยวไอ้มากเดี๋ยว ไอ้มากจะเจอข่อยอยู่
ใส่ผ้าหยอกกันซื่อเด่น
เอารูปแนวตั้งมาติดตรงนี้
โอ้บ่คือใหญ่เลยบัดเนาะทำโปรเจคเตอร์
เนี่ย
เอาติดกลางเลยไหมนี่ไหม
ไม่ติดสองรูปสี่ตรงนี้
ค่ะ
ติดนี่รูปหนึ่งติดหันรูปหนึ่ง นี่เอารูปนี่ นี่
นี่ได้รูปหอมนี่
แมน เอารูปนี่
เปิดบ่ล่ะ
ติดหัน
เบ ยใครเนี่ยในรูปอะ
ก็รอพูด ตัวจริงก็บ่รอว่ะ ตัวได้ดูขึ้นรอเลย นี่ป่ะ
อืม แล้วรูปแนวนอน นี่รูปแนวนอน มันคนละชุด ตัวนี้ไม่ติดหรอก
ห่างมาแล้ว
ตัวนี้มันโดนน้ำเอารูปแนวนอนตัวนี้ เอาตัวนี้ดูตัวนี้สวยไหมคะ
เออจึง
ตัวนี้ขึ้นไปติดผุด ติดข้างหลังอันนั่น อุ้ยไม่เอาเอา
ลูกห่างมาแล้ว
ตัวเล็กไปติดตรงนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันมีผ้าม่าน ข้างผ้าม่านจะตรงที่สูง
อย่าเผาทิศมอง
อุ้ยลอดลอดลอดเออลอดลอดติดผ้าม่าน
นอนอยู่
แต่ตัวนี้กับตัวนี้ติดแล้วก็ตรงนี้ก็ติดได้เลย
พ่อมองนี้ไม่ได้ใส่ประมาณนะใส่แต่อันนี้
ใส่ตอนใส่ตัวหมุนกระจกอ่ะ
เอาดูตัวนี้กันนะ
ตัวมันขาดไม่ใช่หรอ
ไม่มันขาดเล็กๆแค่ตรงนี้เอาเทปใส่ติดตรงนี้ได้อยู่
ตรงนั้นติดหน้าทีวี
ตรงนี้เหรอ
เออ
ติดหลังทีวีเหรอ
อืม
นี่ได้แม่นเทิงๆหม้องนี้ใต้บ่ โอ้แต่ว่าติดม่าน
ไม่มันติดประมาณไม่ตัวนี้ว่าจะติดตรงนี้จริงๆนะ
อืม
คือจะติดตรงนี้
ก็ติดเลยตรงนั้นแหละ ก็สูงเหรอไม่สิถึง
เอาจากของห้อยออกตัวเนาะ
นี่บันไดเลยเอาบันไดใช่ไหม
ขาเจ้ามันมาถึงอยู่แล้วล่ะเฮ้ย
ว้าวเสียบันไดบันไดไม่ยิ่ง เสือเตรียมใส่มา เตรียมไป เตรียมใส่พอไม่เตรียมใส่บ่พอ มา เตรียมใส่นี่เตรียมใส่บ่
อันนี้ก็จะพอดี
เตรียมใส่
แต่ตัวนี้ก็พอดีนะ
พอดีเต็ม
เออมาไม่น่าซื้อเตรียมใส่นะ อุ้ยมันเต็มโพด
เอาตัวเล็กใส่เนาะเอาตัวนี้ไปใส่ตรงนู้น
เอาตัวนี้ละ
ตัวนี้ใส่ตรงนี้ก็ได้นะ ป้าตรงนี้ก็ติดได้เลย เนี่ย
เอาตีทางตัวนั้น
ติดได้เลยเนี่ย
ตีทันละ
เนาะมันน่ารักดี
เออ
เอาตีทันละ
เอาตัวเล็กไปติดหัน
เพิ่นยืมไป
ให้ยืมไปอีก ห่วยมาไงบ่ นี่เขาขาดละ
ตัวนี้ไม่ต้องติด ตัวนี้เอาเทปใส่มาติดแล้วก็ตั้งก็จะตั้งตรงนี้
เอาหลง
กาว่าใส่ว่ามันหลบอยู่ยับไปอีกเนี่ย
<laughs>
พอแล้วพอแล้วลงหรอ
ตั้งไว้ซื่อว่าคือแม่คือบ่เจาะใส่
ไม่ต้องจอดเพราะว่ามันมีตัวนี้ค้ำอยู่แล้ว
อ๋อ
มาลม
ติดแค่ตรงนี้เข้ามันไม่ล้มมันเบาอยู่แล้วนะ นะ ลูกคุ้ย
เอาเจ้าสีได้ใส่เอาหั่น
กับคุ้ยนี่
โอเค
อหย่าง
รูปควาย
เดี๋ยวเรามาดูว่าติดเสร็จจะเป็นยังไงนะคะ
<laughs> แบบใด
ลงมาอีกขันจะจอเทิงเอาลงมาอีก
เบิ่งมา มา
Sorry.
จะต้องมาจอต่ำก็ จอต้องจะจะแทกมันซ้ำกันเด้ เพราะว่าจะจอแล้วจะเสียวไม่ขึ้นไปกวาง
นี่ก็สูงกว่ากัน
แมน เบิ้ง จะมาแทกจังซี่ จะส่งสีหูเจ้ากะกะเอาบอกว่าสิจอของไหน เอาตัวนี้แทกไป นี่เจ้ากระจอเทิงตัวนี้บาน จอเทิงใหม่ เสียวห่างกันซ้ำใดเลย
แม่ทางนี้มันสูงโพดบ่แม่เอามาเบิ่งข้างนอก
อืม
แม่นบ่คือจั่งมันสูงกว่าหรือว่าตาโอเค
เอาลงอีกเอาทั้งบนลงอีกเฮ้ย ทางน้ำจอมันสูงเอาลงอีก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 
ขวาลงอีก
ลงมาอีก
พอดี
เจ้าเสียผู้เล่งนี่นะ
เอา
เออพอดีแล้วนี่พอดีแล้วพอดีแล้วเดียวนี่
เอียงได้เอียงนี่นะ
บ่เอียงเลย
เออพ่อ บานจะเอาตัวนั้นไปวัดบาน จะวัดแนวตั้งที่ล่ะมันสีหอดใส่ลูก การระยะห่างยับยับเข้ามาอีกยับเข้ามาหากันเอาตัวนี้ขึ้นไปไว้ คือ อ่าตัวนี้ขึ้นไปวัดบาน ระยะห่างมันเสียวลูกห่างซ้ำใดจังสิหูหมองจอ เออห่างซ้ำนั่นล่ะ เอาท้องขวาลงอีกเด้อ
ท่าเล็ง <laughs>
ได้หรือเปล่า
นี่
แต่มันอันรูปนั้นต่ำกว่า
บ่แม่นเฮาบ่ทันได้ใส่ลูก
เออบ่ทันได้ห้อย
อืม เจาะไป
สร้างจำเป็น แบตเบิด
หืม
อืม
แบตเบิดแบตเอาห่างก่อนวะ
จะติดฝั่งนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าฝั่งหน้าต่างเรารอติดผ้าม่านเนาะ
จะติดที่ตรงนี้ รูปนี้
แล้วก็มีรูปนี้นะคะ อันนี้ก็คือใส่ไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เจาะนะคะ เพราะว่าวางไว้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นมุมทีวีจ้า
เป็นประมาณนี้ค่ะ
มา
เมียจ้ะ
ใช่ หนึ่งสองสาม คือ
นิดนึง
ยับหนี้คนยับหนี้
ฮะ
มันกี่ไร่
เอา มันไม่รวมไปติ
บ่ขึ้นในรูปแม่ยับออกเบิ่งสิ
เอา
ให้พี่น้องเบิ่งเรื่องนี้เจ้าน่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะ
ติดเสร็จแล้วนะคะ สองรูปนะคะ แล้วก็จะมีอีกรูปหนึ่งนะคะ รูปเซตดูโอ
ไปซื้อแล้วเต็บอันไหนมานะ เต็บใส่มา
รูปนี้แล้วก็รูปนั่นรูปนี้ก็สิติดนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาล่อดูเด้ออีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ติดตรงนี้ใช่ไหม
วันนี้เรามาติดรูปนะคะติดประมาณเสร็จแล้วก็ติดตรงนี้
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ
บอบอบอ
ไม่ยัง
ตัวหุ่นนี่งามกว่า
โอ้โอ้ติดพี่เนาะตัวนี้ลืม
เอา เดี๋ยวอ่า
อืมติดนี่ตัวนี้ มาติดตัวนี้ก่อนที่หรอ เพราะว่าตัวนี้มันติดที่ประมาณ ติดตัวนี้ก่อนเลย โอเคพี่น้องขา จะขึ้นสู่ยอดเสาแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ เห็นไหมสวยไหมคะ นี่พี่น้องอันนี้ก็ติดตรงนี้นะคะ ก็มีสองรูปแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งที่ไทยกับแพร่ภาพกับพยาบาลนี่รูปกับติดติดตรงนั้นนะคะวันนี้เราก็มาติดรูปที่บ้านนะคะพี่น้องคะสวยไหมคะ ผู้ใดว่าสวยคอมเมนต์มาแน่อันนี้เรามาติดรูปบ้านคุณปู่นะคะ